ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลง วันนี้ธาราสังหาปราจีนมาพร้อมสายฝนเลยทีเดียว นะครับตอนนี้จังหวัดปราจีนก็เริ่มฝน ฝนตกเริ่มถี่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> วันนี้ธาราเองนะครับก็แพนมานะครับตอนที่ยังฝนไม่ตก พอฝนตกก็ ไม่มีฟ้าร้องนะครับก็สามารถที่จะถ่ายทำสภาพแวดล้อมนะครับไปฝากกับ เพื่อนๆพี่ๆได้นะครับตรงนี้ก็เลย แวะมา <laughs> ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวนะฮะอันนี้คือสภาพทางเข้านะครับ ทางเข้าพื้นที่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 ดินที่ต้องการที่จะขายจากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเนี่ยครับสภาพทางเป็นทางลูกรังนะครับ ทางลูกรังที่ยังไม่มีการพัฒนาจากหน่วยงานราชการจากอบตนะครับตรงนี้ นะครับพื้นที่เข้ามาถนนเส้นนี้นะครับกว้างหกเมตร นะ กว้างหกเมตร เนี่ยครับที่ดินที่ต้องการที่ขายอยู่ด้านข้างธารานี่เอง นะครับเริ่มจากตรงนี้ไปนะครับมีรั้ว ด้านหน้านะครับ ปักแนวเสาเขต แนวเขตไว้ชัดเจนนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับแนวเสา กว้างประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับจากที่วัดด้วยแอปพลิเคชันนะครับ แอป มันจะมีแอปลิงนะฮะ ที่ใช้วัด ระยะนะครับทางภาพถ่ายทางอากาศพวกนี้สามารถที่จะรู้ว่าระยะตรงนี้ ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยประมาณนะครับไม่ได้เป็นเนื้อที่จริงนะฮะถ้าจะเป็นเนื้อที่จริงก็ต้องเอา ตลับนะครับตลับเมตรเส้นห้าสิบเมตรสามสิบเมตรมาวัดดูนะครับตรงนี้นี่เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ธาราไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างอะไรนะครับแต่กำลังเพิ่งสร้างนะยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยว เดี๋ยวธาราจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับว่าตรงนี้เขาจะสร้างอะไร นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ ออกไปตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เดี๋ยวไปชมพื้นที่กันนะครับ ที่ตรงนี้ถมแล้วเรียบร้อย มี ปลูกต้นมะม่วงไว้ ไม่เยอะนะครับ สามสี่ ต้น ถมเรียบร้อยฮะ แต่จะมีรูตรงนี้นิดเดียวไม่รู้เป็นรูน่าจะเป็น เวลาน้ำฝนมาเยอะๆนะฮะ เนี่ยสภาพด้าน ด้านหน้านะครับก่อนที่เข้าไปดูพื้นที่นะฮะทาราให้ดูนะครับตรงนี้ มีบ้านหนึ่งหลังนะครับบ้าน บ้านหนึ่งหลัง ที่ดินตรงนี้นะห่างจากถนนสามศูนย์สี่ประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะฮะเก้าร้อยเมตรตีไปเลย นะครับแล้วก็ห่างจากสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอกบินบุรี ประมาณเก้าร้อยเมตรเช่นกันเพราะว่าสถานีตำรวจภูธรกบินเนี่ย จะอยู่ด้านหน้าติดถนนสามศูนย์สี่ ซึ่งที่ดินตรงนี้อยู่ด้านหลังของสถานีตำรวจ ภูธรกบินนะครับหลังศาลจังหวัด ก็จะมีสำนักศาลจังหวัดกบินบุรีอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นศูนย์ราชการนะครับที่ว่าการอำเภอกบิน อยู่ด้านหน้านะตรงนี้ที่ติดถนนสามศูนย์สี่นะครับถนนศูนย์ราชการของอำเภอกบินนะครับอยู่ตรงนั้น นะครับถมเรียบร้อยฮะสามารถมา สามารถมาพัฒนาเป็นบ้านสวนได้เลยนะครับตรงนี้ เป็นบ้านสวน ตามใจท่านเลยนะ มี มีกอไผ่ปลูกต้นไม้ไม้ไผ่นะฮะ กอไผ่ ไว้ไม่เยอะนะสี่ห้ากอ ครับก็มีหน่อไม้พอได้ พอได้เก็บไป เนี่ยครับ เก็บไปทำอาหารตามใจชอบนะครับ เมนูหน่อไม้เนี่ยได้หลายอย่างมากนะ ที่ตรงนี้โฉนดคุดแดงนะนสสี่จครับ ราคาขายอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับตรงนี้ ราคานี้รวมโอนรวมอะไรทุกอย่าง อาจะมีรูปแปลงเป็นลักษณะเป็นด้านหน้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมด้านท้ายนี่จะมีแหลมออกมา ออกจากโฉนดมาเป็นแหลมนะฮะเดี๋ยวธารา ให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการมาชมนะครับธาราจะส่งข้อมูลให้ดูแอดไลน์ธาราเข้ามาได้เลยนะครับ ธาราพาลุยอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นฝนตกฟ้าร้องนะครับไม่ลงมาแน่นอน <laughs> แต่ฝนตกธรรมดาแบบนี้เป็นฝนตก น่าจะเป็นพายุเข้านะครับ นะครับหลักเขตด้านท้ายแปลง เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานเก้าสิบห้าตารางวานะธาราลืมแจ้งนะตรงนี้หนึ่งไร่สามงานเก้าสิบห้าตารางวาตำบลกบินบุรีจังตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับห่างจาก กรุงเทพมหานครถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร นี่ต้นมะม่วงนะครับ นะครับจะมีแหลมมาตรงนี้นะครับจนสุดแนวสีขาวๆที่เขาถมไว้ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ห่างจากชลบุรีนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบจากเซ็นทรัลชลบุรีนะฮะตรงนี้ โอ้ฝนดีมากครับวันนี้ น่าจะตกเป็นอาทิตย์นะที่จากการฟัง พยากรณ์ อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับของกรมอุตุนี่ครับหลักเขต มีหลักเขตทุกทุกด้านนะครับตรงนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็ถมสูงนะ อันนี้จะเป็นชมพู่นะฮะที่เขาปลูกไว้ มีมะรุมด้วยนะครับ มะรุมใครเคยกินแกงมะรุมนะครับอร่อย เป็นสมุนไพรด้วยนะครับตรงนั้น ผลมะรุมเอามาแกงได้ มันน่าจะเป็นบ่อบาดาลนะครับเนี่ยครับหลักเขตอยู่ตรงกอยูคานะครับตรงนั้นเป็นต้นยูคา ผมว่ามีบ่อบาดาลด้วยครับ เขาขุดบาดาลไว้เรียบร้อยนี่ มีบ่อบาดาล โอ้บรรยากาศแบบนี้ <laughs> บรรยากาศน่านอนนะครับน่านอน <laughs> ฝนลงอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับธารานะครับ ได้มาแล้วก็ต้อง ลุยอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ฝนจะตกฟ้าจะลงแดดจะออกนะครับลมจะหนาวไม่หวั่นไหวแน่นอนนะครับธาราพาลุยอยู่แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็นะครับด้านหลังของบ้านนะ บ้านยังไม่ได้ฉาบเลย มุงหลังคา บ้านนี้มุงหลังคานะฮะ หลังคา ยังไม่ได้ฉาบมีห้องน้ำ มีห้องน้ำเรียบร้อยนะตรงนี้แปลงนี้ เนี่ยครับต้นมะรุม ก็เนี่ยครับห้องน้ำ ก็พอได้พักอาศัยนะครับตรงนี้ หลบแดดหลบฝนได้นอนได้นะแต่ข้างในเนี่ยเปิดดูไม่ได้ว่าเขาทำกี่ห้องกัน นะครับแต่ยังไม่ได้ฉาบ โครงสร้างเนี่ยทำด้วยไม้นะฮะ ทำด้วยไม้ มุงด้วยสังกะสีมีไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ครับ คัดเอาไฟฟ้า อันนี้ก็เก็บน้ำฝนไว้ใช้นะฮะ เนี่ย ฝนตกมา เต็มถังแน่นอนเต็มโอ่งแน่นอนโอ่งมังกรนะตรงนี้ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนนะครับพา เพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าชมแปลงที่ดินที่ต้องการที่จะขายเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่สามงานเก้าสิบห้าตารางวาตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับยกแปลงพร้อมโอนตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะที่ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ มีลูกรังแล้วก็หินดินด้านหลังนะฮะตรงนี้ ถมเรียบร้อย นี่นี่หลักเขต ครับสำหรับท่านใดนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ ตรงสเปคท่านก็ ทักไลน์โทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตองแปดห้าหกนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ขออภัยครับเบอร์โทรฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตองแปดห้าหกหรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะฮะเบอร์ไลน์ของธาราเนี่ยจะแยกกันนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะเบอร์ไลน์ของธาราศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หกนะครับ ตรงสเปคท่านก็ลองโทรเข้ามานะฮะตรงนี้ใกล้ ศูนย์ราชการกบินบุรีนะฮะ สำหรับวันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีความสุขมากมายนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่ๆท่านใดทำงานอยู่ก็ขอให้ หน้าที่การงานของท่านนะครับเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับมีเงินเดือนเยอะๆนะครับจะได้มาซื้อที่ดิน กับธาราบ้างนะครับตรงนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ